คู่นี้นะครับเป็น เชิดนะครับซันแบ็กนะครับกับซุปเปอร์แม็กโคราชนะครับพบจีนเจิ้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามานะครับ ภาพเสียงชัดเจนดีหรือไม่ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ตัดเข้าช่องซ้ายนะครับ ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นักกีฬากำลังวอร์มนะครับวอร์มพร้อมแล้วนะครับก็พร้อมที่จะลงเตะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปย้อนหลังให้ได้ชมกันนะครับที่ช่องทาง YouTube นะครับแอดมินเจมส์ตะกร้อบ้านๆอีสานบ้านเรานะครับ ชมภาพชัดนะครับระดับ HD เลยนะครับ น่าจะชัดอยู่นะครับพอถ่ายวิดีโอนะครับ ดูว่า ดูย้อนหลังนะครับว่าเขา นะครับเตะกันยังไงถึงแพ้ถึงชนะกันนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดทั้งสองทีมนะครับในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ คือรายการที่แข่งวันนี้ก็จะเอาไปลง YouTube อีกนะครับเพื่อที่ว่าจะชมย้อนหลังนะครับ เผื่อท่านใดไม่ได้ชมนะครับภาพเสียงชัดเจนดีหรือไม่ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เดี๋ยวดูเจ้าโทรศัพท์มันนำมา เจ้าเปิดก็เบิ่งเพียงก่อนนะ มันครับ เครื่องนี้คอยเฮ็ดแต่นั้นยูทูบมัน ก็เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับนะครับ คอมเมนต์ยังไม่เด้งเลยนะครับคอมเมนต์นะครับ ยังไม่เห็นคอมเมนต์เลย <coughs> ตัด ข้างวะ
บ่เน็ตข่อยบ่ดี
ฝากแชร์นะครับ มีคอมเมนต์บ่ ก็ข่อยก็ไม่เห็นคอมเมนต์ผมนะ ครับเอาโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องไลฟ์นะครับเครื่องนี้น่าจะชัดเจนหน่อยนะครับ เริ่มแล้วนะครับ 0-0 นะครับแต้มแรกจะเป็นของใครลูกนี้โอ้โหเป็นของจีนเจิ้นนะสำหรับแต้มแรกนะครับ
เป็นจะถืออะไรเหรอ
โอ้ผู้ใดอยากเบิ่งนมไปพุ่นเด้อ นี่แต่ยินนมมีใหญ่เด้อวะ
<laughs> นะครับมาดูซุปเปอร์แม็กโคราชจะเสิร์ฟ เจ้าจีนจะเสิร์ฟนะครับลูกนี้ ยังไงพี่แม็กเปิดหนึ่ง
เดี๋ยวได้
ยกเข้าไปให้พี่เชิดไกลไปหน่อยแต่โอ้โหแก้ไขได้ดีมากนะสำหรับเชิดซันแบ็กนะครับ โอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับ มาดูนะครับเกมเสิร์ฟนะครับของเชิดซันแบ็กนะครับลูกนี้นะครับจะทำสกอร์ได้หรือเปล่านะครับ มาดู ไม่ข้ามนะครับลูกนี้นะครับ เชิดซันแบ็กนะครับ มาดู เจ้าเจิ้นเสิร์ฟออกหลังนะครับลูกนี้ จะชด มาดูเกมเสิร์ฟ ตัดเข้าช่องกลางไปเอาเจ้าจีนสะดุดนิดหน่อยแต่ยังกลับมาได้โอ้โหเอาโอ้โห พี่ยาวแก้ไขได้ดีนะครับ
ดียุโตสูงมันตกใส่หัวพอดีเนาะ
<laughs> 3-2ครับสกอร์นะครับ 3-2ครับ เชิดซันแบ็กจะเสิร์ฟยังไงโอ้โหหนึ่งยังไงเจ้าจีนเจิ้นลูกนี้ โอ้โหโดนบล็อกเต็มๆเลยนะครับลูกนี้ซุปเปอร์แม็กบล็อกดีมากนะครับ
แม่น
โอ้โหบล็อกดีมากนะครับ
ขายเถิดพับไหมมันเลยมีช่อง
มาดูเกมเสิร์ฟซุปเปอร์แม็กนะครับ ลูกนี้นะครับจะทำสกอร์ได้หรือเปล่านะครับ ออกนะครับ เป็น 3-4นะครับสกอร์ตอนนี้นะครับ 3-4ครับมาดูเกมเสิร์ฟ เจ้าเจิ้นหนึ่งยังไง พี่แม็กลอยไปสวยๆเชิดซันแบ็กโอ้โหเตะเก๋ามากนะครับลูกนี้ เชิดซันแบ็กนะครับ
<laughs> ติดเลยติดชงให้ผมเลยทีเดียว
<laughs>
เตะแก่ไป
5-3ครับ มาดูเชิดซันแบ็กจะเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหหยอดไปเอายังอยู่นะครับเจ้าเจิ้นเปิดดีนะครับยกสวยลูกนี้
เพราะ
โอ้โหเต็มบล็อก ออกหลังไปนะครับ โอ้โหจะเอาทุกช็อตเลยใช่ไหมพี่แม็กนะครับซุปเปอร์แม็กโคราชนะครับ
จะมาผู้ใด
มาครับเด็กหน่อย
ไปเมฆกลับก่อนเจอกัน
กลับแล้วเหรอพี่เอาพี่เต้สวัสดีครับ
มาชมเจ้าเจิ้นโอ้โห
ค่อยไปเจอกันอยู่เยอะสิ เสิร์ฟหามซื้อบล็อกไปห้อย
เจิ้นเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
เมื่อกี้พี่เธอเสิร์ฟหยอด
มาดูซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกนี้จะทำสกอร์ได้หรือเปล่านะครับสำหรับพี่แม็กนะครับ ออกอีกแล้วนะครับ ทางนี้เสิร์ฟยากเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ย
พื้นที่มันน้อย
ใช่ครับ5-6ครับ มาดูเกมเสิร์ฟของจีนอุดรโอ้โหออกอีกแล้วนะครับลูกเสิร์ฟนะครับ ในช่วงค่ำนี้นะครับเป็นอะไรกับลูกเสิร์ฟหรือเปล่านะครับเสิร์ฟออกกันบ่อยมากนะครับ น่าจะเหนื่อยมาหรือเปล่านะครับก็อาจมีผลนะครับ มีแต่เชิดซันแบ็กนะครับที่ยังเสิร์ฟไม่ออกกับเพื่อนนะครับ มาดูนะครับพี่ยาวนะครับของเรานะครับจะเสิร์ฟยังไงนะครับลูกนี้ เสิร์ฟตัดเข้าช่องกลางไปจะจีนเปิดง่ายๆยกเข้ามาสวยๆลูกนี้ หล่นมาโอ้โหพี่แม็กทำโทษเลยนะครับ โอ้โห นะครับ ใครที่รอชมนะครับคู่เสียบอยอุทัยนะครับกับ ทีมป๋าโดมนะครับในรอบ4ทีมเมื่อกี้ ในรอบ4ทีมนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ดูคือที่3ที่4นะครับไม่มีผลนะครับ เพราะว่าไม่มีรางวัลนะครับเพราะว่าฟรีค่าสมัครนะครับ ใครที่เข้าไปรอชิงแล้วก็คือทีมป๋าโดมนะครับเข้าไปรอชิงแล้วนะครับ นี่ก็คือรอบ4ทีมอีกทีมหนึ่งนะครับ มาดูจะเสิร์ฟนะครับ ยังไงพี่เชิดเปิดได้นะครับซูเปอร์แม็กโรยสวยเชิดซันแบ็กโอ้โห ยาวของเรานะครับ โอ้โห อะไรครับ 9-6 9-6จากจีนเปิดนิ่งมากยกสั้นๆลูกนี้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องเกี่ยวกันนะครับเตะแบบนี้นะครับ7-9ครับเจ้าจีนเสิร์ฟมากลางนะครับยังอยู่นะครับซูเปอร์แม็กยกให้เชิดซันแบ็กโอ้โห
เมื่อก่อนเขาแจ้งไปก่อน
แกเตะเบาๆก็ท่วมบล็อกไปแล้วนะครับสำหรับเชิดซันแบ็กนะครับ
เตะยังเสียปฏิไอ ไปเยี่ยวครับพี่เต้ปกติ
แต่ยาวไปไหนนะครับสำหรับเชิดซันแบ็กครับ ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับสวัสดี
เขาไม่ได้เล่นโทรศัพท์เขาบอก
นะครับ
แอดมินเพิ่นนี่เขาไป
โอ้ คอมเมนต์ค้างอ่ะโอ้โห
ปุ๊บเหลี่ยมสับ
10-7นะครับมาดูนะครับเกมเสิร์ฟนะครับของ ซุปเปอร์แม็กลูกนี้โอ้โหยังไงลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่าเจ้าเจิ้นโอ้โหโดนบล็อกอีกแล้วเจ้าจีน เชิดซันแบ็กโดนตาข่ายนะครับสงสัยจะก้นใหญ่ไปหน่อยนะครับสำหรับเชิดซันแบ็กนะครับ เอ้าคอมเมนต์ทำไมของผมไม่เด้งนะครับ หรือว่ายังไม่มีใครคอมเมนต์มานะครับ ลองคอมเมนต์มาหาผมหน่อยสักหนึ่งคอมเมนต์นะครับ ถ้าผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เชิดซันแบ็กเปิดได้นะครับซูเปอร์แม็กยกไปสวยเรียบร้อยนะครับ ตีใส่ตัวเจ้าจีนนะครับเรียบร้อยเลยนะครับ สวัสดี62 user นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
เตะข้อไปเรื่อยๆไอ้
ใครที่
เตะข้อไปทางหนากว่าเตะเราขึ้นเอาเตะขายอย่างเดียว
ยังไม่กดติดตามนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ10-8นะครับมาดูพี่ยาวของเรานะครับจะเสิร์ฟยังไงโอ้โหเสิร์ฟไปตัดเจ้าจีนง่ายๆลูกนี้จ่ายสั้นๆ โอ้โหเจ้าเจิ้นพลาดนะครับ โอ้โห11-9นะครับ อ๋อ12-8นะครับต้องขออภัยนะครับผมไม่ค่อยได้ยินเสียงกรรมการนะครับ คือไม่เสียนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ9-12นะครับ ปันยอดมาเอาหนึ่งยังไงลูกนี้ซุปเปอร์แม็กเล่นเอง โอ้โห จะเก๋าให้ดูเลยนะครับ ซุปเปอร์แม็กโคราชนะครับ
ฝานบางไป
10-12ครับ มาดูเจ้าเจิ้นจะเสิร์ฟโอ้โหตัดสายสุดมายังไงลูกนี้โรยเข้าไปสวย โอ้โหเชิดซันแบ็กหยอดต่อหน้าต่อตาเลยลูกนี้ นะครับคอมเมนต์ขึ้นแล้วนะครับสิงคโปร์ชัดเจนครับขอบคุณครับนะครับจัดไปครับผม นะครับคอมเมนต์เพิ่งเด้งมานะครับ พี่แม็กเสิร์ฟออกอีกแล้ว แม่ เอากระเป๋าไว้ให้จีนน้ำเนี่ย โอ้ยเอาแขนกว่าหักยกบ่ได้
โล 3 4
นี่ยัง ออกละ14-11นะครับสกอร์แต้มเดียวเกม
หักคอขาไป น่าทะลึ่งไปดูเตะเลยว่ะ
จีนเปิดง่ายๆยกง่ายๆลูกนี้ เจ้าเจิ้นโอ้โหไม่พลาดนะครับแบบนี้นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ
ครับ ตอนว่าผมไปโดดเตะ ขาตัวนอนมันลงไป
จะเป็นใกล้เป่าฮะ
มันเหยียบลงไปบ่ได้
มาหนึ่งเอาจะเมฆเปิดได้นะครับบิดช็อตหรือเปล่าลูกนี้ โอ้โห
เตะออกอยู่เบิดเบื่อ
จะเมฆเตะออกนะครับลูกนี้
แรงดันขึ้นในมันอีกไง มันมักสูง
13-14ครับ ลูกนี้นะครับ เจ้าเจินกินเสิร์ฟมานะครับยกขึ้นสูงๆลูกนี้เจ้าเมฆไม่พลาดนะครับเกมนะครับในเซตแรกนะครับ เป็นทีมนะครับของ
สุวรรณภูมิครับ อยู่ทางในหมดครับไอ้
ซูแมคโคราชนะครับ เชิดซันแบ็กแล้วก็เจ้าเมฆกาฬสินธุ์นะครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
ติดเลขสวงนะครับเขียนติดกัน หอดไฟแดงสุวรรณภูมิของโรงพยาบาลรถครับ
ย้ายเปลี่ยนข้างแล้ว
ชุดเทียนกุระ
ในเซตที่2นะครับ
หน่อยวันนี้มาจากอุดร วันนั้นมาจาก หน่อยมาจากกาฬสินธุ์ วันนั้นมาจากโคราช
นะครับมาชมกันต่อครับ สวัสดี57 user นะครับ ก็ ผมคิดว่าการมองเห็นของเพจผมก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า มันโดนแดงนะผมไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงคือต้องไปไล่ตามลบคลิปเก่าๆออกนะครับ คลิปที่ว่ามันทำผิดกฎนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันผิดอะไรไม่รู้มันไม่แจ้งเตือนนะครับตอนผิดนะครับ คือมันขึ้นเขตแดงเลยนะครับ ก็ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับณตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าการให้ดาวไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่นะครับ
โลโล
กรรมการเปลี่ยนข้างแล้วนะ
สองทีมพร้อมเริ่ม0-0
0-0ครับน้องจีนจะเสิร์ฟนะครับลูกนี้จะเสิร์ฟยังไงโอ้โหตัดยอดไปเอาหนึ่งยังไง เรียบร้อยหรือเปล่าเจ้าเมฆโอ้โหท่วมเลยนะครับ ทำไมไม่บล็อกให้ถึง <laughs> ระวังหัวเสียบไปดิ <laughs> นะครับก็อยากเล่าก็เล่นนะครับ ก็ขอบคุณน้องเลนนะครับ สิงคโปร์ชัดเจนนะครับ
พร้อมครับ 1-0
1-0ครับมาดูนะครับ เกมเสิร์ฟของซุปเปอร์แม็กโคราชนะครับจะเสิร์ฟยังไงนะครับ ปั่นยอดมาเอาหนึ่งเจนเล่นเองแน่นอนลูกนี้ เรียบร้อยว่ะโอ้โหใส่เน็ตอีกแล้วนะครับเจนพอลูกอ่อนนะครับ โอ้โหฉายาใหม่นะครับ ถือว่า เตะดีนะครับก็มาถึงในรอบลึกๆได้นะครับก็ถือว่าสุดยอดนะ
2-0
2-0ครับ มาดูเจ้าเมฆกาฬสินธุ์นะครับจะเสิร์ฟนะครับลูกนี้นะครับ ตัดเข้าช่องกลางมาเจ้าจีนเปิดง่ายๆยกสวยๆลูกนี้เจ้าเจิ้นไม่เหลือนะครับโอ้ กล้องทั้งหลังแตกเลยแอดมินวิซาโก <laughs> เจ้าเจิ้นนี่ตัวทลายกล้องนะครับ
ไอ้เจนแล้วแม่นแม่นวะ
แม่นมากนะครับ
แม่นที่หลีวะ
โทรศัพท์เครื่องหนึ่งผมแตกไปแล้วนะครับ
1-2
มาดูเจ้าเจิ้นโอ้โหยังไงลูกนี้ โอ้โหยกสวยมากลูกนี้ผังๆ เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยนะครับ สวัสดี52 user นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
3-1
3-1ครับฝากเข้าไปกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ แอดมินเจมส์ตะกอบ้านๆลุยสารบ้านเฮานะครับโอ้โหตัดเข้าช่องกลางมาเอาเจ้าจีนเปิดได้นะครับ ลูกนี้เจิ้น ตีหัวสุดยอดนะครับเหลี่ยมดีมากนะครับ เตะแล้วนี่เสื้อเอาไว้ให้หน่อยเด้อ
2-3
2-3 อยากได้เสื้อเจ้าโม สวยๆ ท่วมเลยนะครับ
ลูกดีครับ
โอ้โหเจ้าเมฆกาฬสินธุ์เนี่ยเตะสูงนะครับ เมฆเตะดีนะครับเตะสูงด้วยนะครับ
4-2
4-2ครับ มาดูนะครับเมฆกาฬสินธุ์จะทำสกอร์นี้หรือเปล่านะครับจากลูกเสิร์ฟนะครับ ปั่นเข้าช่องกลางมาเอาแต่จีนเปิดได้นะครับยกขึ้นสวยๆ โอ้โหเจ้าเจินนะครับ เหวี่ยงขามาตั้งแต่อุดรนะครับลูกนี้นะครับซัดเข้าเต็มข้อนะครับลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับ โอ้โห จีนเจิ้นนะครับก็เป็นคู่หนึ่งนะครับที่ ยืนหนึ่งนะครับในอุดรนะครับ
3-4
มาชมเจ้าเจนจะเสิร์ฟยังไงลูกนี้โอ้โหไปทางซุปเปอร์แม็ก โรยเข้ามาลูกนี้เจ้าเมฆโอ้โห ตัวเล็กๆนะครับโดดสูงๆนะครับก็ต้องเจ้าเมฆนะครับ ผิวเสียเหลือเกินนะครับเจ้าเมฆกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่แชร์นะครับ ก็เพื่อเปิดการมองเห็นขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วกันนะครับ
5 3
5-3นะครับ มาชมซุปเปอร์แม็กโคราชลูกนี้โอ้โหตัดสายมาจีนนิ่งซ้ายด้วยโอ้โหยกซ้ายสวย โอ้โหเจ้าเจนเตะของหลังดีมากนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าจีนนะครับ
4 5
ตัดสายโอ้โหเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้ยังอยู่ ไม่ทันนะครับซุปเปอร์แม็กนะครับโดนยิงซ้ายนะครับ โยนตัดซ้ายนะครับ ถือว่าเตะดีทั้งสองทีมนะครับ
5 เท่า
5 เท่ากันครับ มาดู เจ้าเจิ้นเสิร์ฟออกนะครับ จีนเจิ้นนะครับ คู่เวิร์กในตำนานของอุดรนะครับคู่นี้นะครับ
6 5
ก็ฝากแชร์ไปให้ญาติ ทีมงานนะครับเจ้าเจิ้นได้ชมด้วยนะครับ มาดูเจ้าเมฆกาฬสินธุ์โอ้โหเอามาหนึ่งยังไงเรียบร้อยหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับ โอ้ชอบแบบนี้ก็ไม่บอกเนาะ <laughs> ชอบแบบนี้ก็ไม่บอก
6 เท่า
6 เท่ากันครับมาดูน้องจีนจะเสิร์ฟยังไงโอ้โหหยอดสวยมากพี่แม็กยังทันเฉยลูกนี้ เจ้าเมฆทันหรือเปล่าโอ้โหเกือบโดนเกี่ยวแล้วนะครับ
7 6
7-6ครับ ตัดขวามาเจ้าเจนเปิดดีนึงยังไงโอ้โหยกเข้าไปใส่หัวโอ้โหหายเลยนะครับเจนนะ เจนกาฬสินธุ์นะครับ อยู่สังกัดเจ้าโมนะครับซุ้มไก่เจ้าโมนะครับ ซุ้มเจ้าโมนะครับ
7 เท่า
7 เท่ากัน ตัดสายไปเอาโหซุปเปอร์แม็กเปิดรถมาเอาน้องจีนยังไงตรงนี้ โอ้โหซันแบ็กไม่เป็นด้วยนะครับ <laughs> ซันแบ็กไม่เป็นนะ
8-7
8-7ครับเจ้าเมฆจะเสิร์ฟยังไงนะครับลูกนี้ ตัดเข้าช่องกลางมาเจ้าจีนเปิดหนึ่งโอ้โหยกสายสวยๆเจ้าเจิ้นโอ้โหเก๋ามากนะครับเจ้าเจิ้นนะครับ <laughs>
8 เท่า
8 เท่า เจ้าจีนเอ้ายังไงพี่แม็กลูกนี้โอ้โหยก ไกลไปหน่อยโอ้โหเจ้าเมฆสดมากนะครับ ยังแก้ไขได้ดีนะครับ
ไปที่เปิดแต่อะไรที่มัน
<laughs> โอ้โห ยังตามมาทันนะครับโดดกระโดดโคตรสูงเลยนะครับเมื่อกี้นี้
9-8
9-8นะครับ มาดูนะครับ ซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟมาเอาเจ้าเจนเปิดได้หนึ่งลูกนี้ขอเล่นเองซะหน่อยโอ้โหเก๋ามากนะครับลูกเตะนะครับ โอ้โห ไม่แรงนะครับ ไม่แห้งดอกจะเป็นตะสั่งนะครับลูกเตะนะครับ
9 เท่า
9 เท่ากันครับ ยังไงลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่า เจ้าเมฆก็เตะดีซะเหลือเกินนะครับ
10-9
10-9ครับ ปันหยอดมาเรียบร้อยเลยนะครับ โอ้โหเสิร์ฟดีมากนะครับเจ้าเมฆกาฬสินธุ์ลูกนี้ ถือว่าทำสกอร์ได้ดีมากนะครับ
11-9
11-9ครับ ซุปเปอร์แม็กจะเสิร์ฟยังไงโอ้โหตัดมาขวาสุดโอ้ โหคู่นี้เล่นยิ้มแย้มนะครับ โอ้โห เล่นมีสีสันนะครับยิ้มแย้มด้วยนะครับ
12-9
12-9ครับ มาดูเจ้าเมฆกาฬสินธุ์นะครับ ตัดมาทางเจ้าจีนเปิดได้1 2ลกยกสวย โอ้โหยัดเข้าเต็มบล็อกเลยนะครับลูกนี้นะครับ บล็อกไม่พลาดนะครับลูกนี้นะครับ <laughs> เตะก็ไม่พลาดนะครับ ก็ถือว่าทำสกอร์ได้ดีนะครับ
13-9
13-9 ครับมาดูซุปเปอร์แม็กโคราชจะเสิร์ฟยังไงนะครับ ถึงจะเป็นแต้มลูกนี้โอ้โหออกนะครับไม่ข้ามนะครับ
10-13
10-13 ครับมาดูเจ้าจีนจะเสิร์ฟโอ้โหปันหยอดไปโอ้โหเจ้าเจิ้นหมูเล่นเลยนะครับไม่ข้ามนะ
นักกีฬาสองทีมแต้มเดียวเกมครับ 14-10
14-10 นะครับ มาหนึ่งยังไง เรียบร้อยหรือเปล่าเจ้าเจิ้นโอ้โหเตะออกจนได้นะครับ
ลูกออกครับ ผลการแข่งขันเสียตองชนะด้วยสกอร์2-0เซตนักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ
ถือว่าสุดยอดนะครับใน2ทีมนี้นะครับเจ้าจีนกับเจ้าเจิ้นสุดยอดจริงๆนะครับ